สวัสดีครับอยู่ผมเจสันนะครับ ระหว่างนี้ผมจะพาไปทัวร์เมืองของผมนะครับ ระหว่างรอให้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ผมจะมาร้องเพลงมาร้องกางเกงสลิงเกงกองนะครับ ในเวทีที่ผมสร้างขึ้นแล้วก็ผมได้วางพลุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องขยายเสียงพร้อมตะเกียงพร้อมนะครับ เอ้ยสองดวงนี้ยังไม่ได้จุดนะครับ จุดก่อนนะครับ โอเคครับ ผมจะพาทัวร์เมืองผมระหว่างรอนะครับ แอนแตนอันนี้ผมจำลองเป็น ห้องขุดบิตคอยน์นะครับ นี่ผมจำลองเป็นการ์ดจอนะครับขุดบิตคอยน์ แล้วข้างบนผมจำลองต่อสายมาเหมือนจำลองว่าใช้พลังงานจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้ววันนู้นคืออันทดลองนะครับ ส่วนนี้คือ ทดลองเหมือนกัน ส่วนตรงนู้นนะครับ ตรงนั้นอะที่ใกล้ๆภูเขานะครับ คือ บ้านของผมนั่นเองครับ เป็นระบบที่ใช้ไฟฟ้าเยอะมาก อันนี้คือห้องทรมานซอมบี้นะครับ ที่เคยสร้างมา อันนี้เป็นห้องที่ เหมือนบ้านนะครับ แต่พอโยกคันโยกปุ๊บ กลายเป็นไม่แทบจะไม่มีอะไรเลย แต่พอโยกคันโยกปุ๊บเหมือนอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนห้องเก็บของยังไงอย่างนั้นเลยครับ คือห้องเก็บของพับเก็บนั่นเองครับ แล้วก็บ้านผมผมก็ต้องพาทัวร์อยู่แล้วนะครับ โอเค งั้นผมจะพาทัวร์บ้านผมระหว่างรอมืดกันเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ กลางวันแสกๆนะครับ เพราะฉะนั้น อุ้ย โอเคนะครับ ประตูเปิดแล้วครับ ปิดประตู นี่ครับ นี่คือลิฟต์ของผมนั่นเองครับ นี่ นะครับ ส่วนนี้ก็คือประตูเปิดปิดได้นะครับ ด้วยคันโยกนี้ผมจะให้ดู นี่ครับ โอเคเราเปิดก่อนดีกว่า มาครับ แอนแต้นี่ห้องนอนของผมนะครับ นี่ก็จะมีเตียงนอนอ่ะ คันโยกปิดประตูนะครับ แล้วไม่มีแค่นั้นครับ มีตะเกียงเจ้าพายุ แล้วก็ บันไดขึ้นไปสู่ชั้นสองนะ เป็นด่านฟ้าแล้ว นี่คือสไลเดอร์สีชมพูนั่นเองครับ สไลเดอร์น้ำผมจะเล่นให้ดูนะครับ ตรงนี้สไลด์ลงไปเลย วู้ฮู้ วู้ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่แล้ว จะพาทัวร์นะครับ นี่คือเกมในเกม Minecraft นะครับผม นี่คือบ้านผมก่อนที่จะ บ้านที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ที่มีตะเกียงเจ้าพายุเยอะๆครับ คือบ้านผมก่อนที่จะอัดคลิปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้กล่องครับตะเกียงเจ้าพายุโซฟาอุ้ยม้า ที่วางเกราะนะครับ เตาเผาตะเกียงเจ้าพายุกล่องเก็บของ แล้วก็เตียงนะครับ แล้วก็ม้า แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นที่เปิดออกไปนะครับ แต่จริงๆมันออกได้สองทางเลยเราจะออกทางนี้ก็ได้นะครับ พอก็ปิดประตู ปิดประตูเสร็จก็จะไปเจอกับที่ทำสวนนะครับ โอเคนี่ก็คือเรือของผม นะครับ แล้วผมจะพาทัวร์อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเรานั่งเรือกันเลย เอาละ ตรงนี้ผมใช้ฟองน้ำทำให้มันแห้งครับ เอาละไปกันเลยครับ เป็นที่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของผม โอเคจอดเรือไว้ที่ท่าเรือนั่นแหละ นี่นะครับ บ้านที่ทำมาจากดินและหินหลังเนี้ย เป็นบ้านที่ ผมสร้างมานะครับ แต่โดนลาวาทับก็เลยมีหินเกาะ ดูสิครับยังมีเตียงอยู่เลย เป็นบ้านที่ผมสร้างมาตั้งแต่แรกนะครับ ตรงนี้ผมทดลองทำเสาหินแต่มันกับเละนะครับ กลายเป็นหินใหญ่เลย เดี๋ยวก็ผมสร้างทำรถไฟไปที่หลบหนีนะครับ มีเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ บ้าน นี้ครับเป็นบ้านหลังแรกคนนี้ผมจะอัดคลิปไปนานมากเลยครับ แต่ผมไม่ได้เจอกระแสไฟฟ้าที่นี่นะครับ ผมไปใช้กระแสไฟฟ้าเป็นที่ อื่นนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ เป็น อีกหมู่บ้านหนึ่งที่ไกลออกไปนะครับ เราต้องกดนะครับไม่งั้นไม่เจอนะครับ โอเค แล้วต่อไปผมก็จะพามาทัวร์ภูเขานะครับ โอเค ผมจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับบ้านพังๆหลังนี้นะครับ คือบ้านหลังนี้แต่ก่อนมันคือบ้านของผมที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วพอผมเนี่ยอยากจะทดลองนะครับ ผมก็เลย แทนที่จะทำเตาผิงทั่วไป ผมก็ใส่ลาวาลงไปนะครับ ทำให้ลาวารั่วไหลไปไหม้ภูเขาที่ยังไม่ได้ใหญ่เท่าตอนนี้นะครับ คือภูเขาลูกนี้ครับ แล้วพอผมราดน้ำขึ้นไปมันก็เลยเกิดหินใหญ่มากครับ จริงๆมันเล็กกว่านี้นะครับ เยอะมาก ส่วนตรงที่น้ำท่วมตรงนั้น คือน้ำที่เคยทำให้ภูเขาไฟสงบนะครับ จะพาไปดูนะครับ นี่ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ทดลองอะไรบะก็ทดลองทำเสาหินเหมือนกัน แต่มันก็ไม่สำเร็จ อ้าว นี่ก็ยังมืดแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปคอนเสิร์ตแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มืดเต็มที นี่ครับที่อยากโชว์มากที่สุดเลยก็คือแตนแตน โอ้ยนี่นะครับ บ้านที่ทนทานต่อระเบิด แล้วเก็บข้าวของไว้ได้ดีมากนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมลองระเบิดให้ดู นี่ครับมีข้าวของอะไรต่างๆมากมายเลย มีเตียงด้วยครับ เป็นบ้านลี้ภัยนะครับ เคมืดแล้วเดี๋ยวผมทดลองให้ดูก่อนนะว่าระเบิดมัน ทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งจะว่าไปนะครับ ระเบิดอยู่ตรงช่องนี้โอเคนะครับนี่ครับ ระเบิดถ้าโดนหินเนี่ยมันจะพังนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้ามาโดนบ้านผม ดูนะครับ นี่สมมติบนหลังคาแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะระเบิดแล้ว เห็นไหมครับ มันไม่พังเพราะมันทนทานต่อระเบิดลาวาน้ำนะครับ เอาละในเวลาไปเปิดคอนเสิร์ตที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ไปเลย ผมจะร้องเพลงมาลองกองแกงเซงกิงกองหนึ่งครั้งเลยครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับท่านผู้ชม เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปจุดพลุเปิดงานก่อนเลยนะครับ เอ้าเจ้าแกะเข้าไปนี่นะครับ แตนแตนคอนเสิร์ตเจสันนะครับ แต่จริงๆผมเป็นคนไทยนะ โอเค จุดพลุเลยบึ้ม นี่นะครับ ยังครับอ้อขอโทษดีนะครับ ทางครอบครัวผมมีอะไรสักมีเรื่องนั้นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ มาจุดพลุเปิดกันต่อเลย โอเค แล้วเปิดคอนเสิร์ตก็ต้องเปิดเพลงใช่ไหมครับ นี่ลำโพงก็มีประมาณนี้นะครับ เอาในเวลาร้องเพลงนะครับ มาแล้ว เริ่มเจ้ามีข้าวบอแล้วจะนั่นนี่อ้ายไปหาได้ยินนอกสายตาจนแค่บอสุน งแกงสนิงกิงกองมาต้องงแกงมาร้องนางบองมาร้องบองไปงงแงงงแงงในชีวิตเธอ มันเป็นหีบ้าหม้อแรงดำพ่อเธอ มันเป็นคอยอย่างงั้นสิเคยเจอ ขอโทษที่จำไม่เป็นมาเล่นกิงกองสนองกองแกงมาลองนางบองมาลองบองแบงมาลอง แบงมาลองนางบองมาลองบองแบง แงงในชีวิตเธอ มันเป็นหีบ้าหมอแรงเงินพ่อเธอ มันเป็นคอยยังไงสิเคยเจอมาลองแกงสินใจอาย ครับจบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ